นมเท่าไหร่ครับ
นม60ค่ะ
นม60ไข่60
ไม่ถามว่ากี่บาท เอาลองทายดูดิ
เป็น แลคตาซอย original นะครับ original ก็300 มิลลิลิตร ซื้อจากโลตัสนะครับขลุงราคา
60 บาท
แลคตาซอยรสหวานก็ ราคานี้นะครับ 60 บาทครับ
รวยกระจุกจนกระจาย หมายถึงการที่รายได้หรือทรัพย์สินกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มคนรวยเพียงส่วนน้อย ในขณะที่คนส่วนใหญ่มีรายได้หรือทรัพย์สินน้อยมาก คำว่า กระจุก ในที่นี้หมายถึงการรวมตัวอยู่ในกลุ่มหรือก้อนเล็กๆ ในขณะที่คำว่า กระจาย หมายถึงการกระจายอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง ในบริบทของสังคมไทยคำว่า รวยกระจุกจนกระจาย มักใช้เพื่ออธิบายถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ โดยพบว่ารายได้หรือทรัพย์สินของกลุ่มคนรวยเพียง 1% ของประชากรคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 50% ของรายได้หรือทรัพย์สินทั้งหมดของประเทศ ในขณะที่กลุ่มคนจนกว่า 50% ของประชากรมีรายได้หรือทรัพย์สินเพียงไม่ถึง 10% ของรายได้หรือทรัพย์สินทั้งหมดของประเทศ สาเหตุของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในสังคมไทย มีปัจจัยหลายประการเช่นโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มคนรวย เช่นธุรกิจขนาดใหญ่หรือกลุ่มทุนการผูกขาดทรัพยากรการขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาและสาธารณสุขของคนจน เป็นต้น ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ส่งผลกระทบต่อสังคมในหลายด้านเช่นความไม่เท่าเทียมกันในการเข้าถึงโอกาสต่างๆ ความเสี่ยงในการเกิดความขัดแย้งทางสังคม และปัญหาอาชญากรรม พวกเราทุกคนต้องกินต้องใช้ในวันนี้เงินคุณไปเข้ากระเป๋าของใคร